กราบสวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกท่านฮะวันนี้อยู่กับผมพี่จอร์ดลุยบาร์ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วครับผมเราอยู่มาด้วยกันเนี่ย4 EP ละ ก่อนอื่นเนี่ยผมไม่พูดพร่ำทำเพลงขอกดก่อนเลยฮะวันนี้ผมเตรียมทุนมาแค่500 บาทฮะ เพื่อบอกกับหลายๆคนที่ทักผมเข้ามาว่าทุนน้อยเล่นได้ไหมผมบอกเลยฮะว่าแค่500ก็เปลี่ยนให้มันเป็นเงิน 10,000 ได้ ทำยังไงดูคลิปนี้ให้จบ แล้วเดี๋ยวผมมาอธิบายท้ายคลิปทีว่าต้องทำยังไง ดูตานี้ก่อนฮะ น้ำเงินมาเท่าไหร่ฮะ4 แต้มฮะ ของเราฮะ ของเราไม่มีแต้มฮะดูใบที่3ครับผม ของเขาไม่มีแต้มเลยฮะแล้วดูของเราฮะ เรียบร้อยฮะ9 หลังเลยฮะ มาครับผมบวกมาแล้วนะครับ1ไม้แรกฮะ บวกแล้วครับผมนี่ฮะคิดเงินเรียบร้อยฮะ975แล้วตานี้สูตรบอกให้รอผมบอกเลยนะครับว่าเวลาสูตรบอกให้รอเนี่ยให้รอฮะ อย่าไปเล่นเองฮะคุณเล่นเองเนี่ย มัน 50-50 อะฮะ อย่าไปทำอย่างนั้นฮะให้โปรแกรมช่วยคุณดีกว่าให้สูตร SA ช่วยคุณในการหาเงินดีกว่าอย่าไปหาด้วยตัวเองนะฮะ อะไรที่มันทำมาสบายๆแล้วเนี่ย ให้เขาทำงานให้เราเถอะครับ โปรแกรมตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยผมจะอธิบายง่ายๆนะครับว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้เพื่อเอาชนะ SA Gaming โดยเฉพาะฮะ ครบทั้งหมด16ห้อง ไม่มีขาดห้องไหนแม้แต่ห้องเดียวอัตราการชนะของเขาเนี่ยอยู่ที่ สูงสุด 100% เลย คือไม่แพ้เลยครับง่ายๆแค่นั้นแหละ คือถ้าคุณเล่นตามสูตรเนี่ยยังไงคุณก็ได้เงินแค่นั้นเอง ดูฮะตานี้เขาเป็นยังไงเนี่ยไพ่ของเขา ตานี้แดงชนะ เดี๋ยวเราดูฮะว่าสูตรประมวลผลแล้วเป็นยังไงฮะดูมือผมดีๆนะฮะ ดูฮะ นี่ฮะจดให้อัตโนมัติเลย ตานี้สูตรคำนวณออกมาแล้วนะครับผมตาที่2ของเราฮะ เส้นทางสู่เงินหมื่นฮะดูฮะตานี้คำนวณออกมาแล้วครับว่าให้เราไปที่น้ำเงินฮะน้ำเงิน player ผมเอาเข้ามา500 บาทบางคนคิดว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะบางคนคิดว่าเป็นจำนวนเงินที่น้อย ผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นฮะ อยากให้มองว่ามันคือการลงทุนอย่างหนึ่งฮะทุกๆอย่างต้องมีการลงทุนฮะ ซื้อข้าวก็ต้องลงทุนด้วยเงินต้องซื้อเขาอีกจะทำอะไรก็ต้องลงทุนฮะยุคสมัยนี้ฮะ เดี๋ยวเราลุ้นตานี้ก่อนฮะ ของเรา4แต้มฮะ ของเขาล่ะฮะ4แต้มเท่ากันฮะเดี๋ยวดูใบที่3ฮะ ของเรา7แต้มหลังเลยฮะสูงเลยนะฮะเนี่ย ดูของเขาฮะ เรียบร้อยฮะ2ไม้ติด ด้วยสูตร SA ฮะ เอาชนะง่ายๆด้วยสูตร SA เลยครับ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วฮะ 1,950 เส้นทางสู่เงินหมื่นใกล้เข้ามาแล้วฮะตอนนี้สูตรคำนวณออกมาแล้วฮะจดอัตโนมัติเนี่ยคำนวณออกมาแล้วว่าให้เราไปที่แดงแบงเกอร์ผมขอกด all in ไปที่แดงแบงเกอร์ฮะอีก 1,950 เส้นทางสู่เงินหมื่นฮะจำไว้นะฮะเส้นทางสู่เงินหมื่นด้วยเงินหลักร้อยฮะ กำไรเป็นร้อยเท่าเลยนะครับผมเพียงแค่คุณลองเปิดใจใช้สูตร SA ตัวนี้ฮะ เดี๋ยว เราไปดู ตานี้กันครับว่าผลออกมาเป็นยังไงฮะมาแล้วครับผม นี่ฮะของเขากี่แต้มฮะ0แต้มฮะ ของเราละฮะ ป๊อก8นะฮะ3ไม้ติดแล้วนะฮะ3ไม้ติดแล้วนะฮะ500เป็น 3,802 บาทละ สูตรยังคงจดอัตโนมัติแล้วคำนวณให้เราเหมือนเดิมฮะไปที่ player ฮะผมขอกดก่อนเลยฮะ player 3,802 บาทฮะ ดูฮะ เศรษฐกิจทุกวันนี้ฮะมันไม่ดีฮะผมเข้าใจทุกคนนะฮะตั้งแต่ลุงคนนั้นเข้ามา5 ปีแล้วนะฮะลุงเขายังอยู่เลย ผมเลยหาอะไรที่มันช่วยสร้างรายได้เสริมให้ทุกคนมานี่ฮะสูตร SA ให้ไปช่วยคุณสร้างรายได้เสริมนะฮะให้สูตรตัวนี้ช่วยคุณสร้างรายได้เสริมนะฮะดูตานี้กันฮะของเราเท่าไหร่ฮะ ป๊อก8เลยฮะดูของเขาฮะ เรียบร้อยฮะ4ไม้ติด จากเงิน500บาทดูฮะตอนนี้เรามีอยู่ 7,604 บาทแล้วนะฮะ เส้นทางสู่เงินหมื่นอยู่แค่เอื้อมละเห็นไหมฮะสูตรคำนวณว่าอะไรครับให้เราไปที่แดงแบงเกอร์ฮะ ผมขอกดเลยฮะแดงแบงเกอร์แบบ all in ฮะ ดูนะฮะ คุณเห็นตอนต้นคลิปไหมครับว่าผมมีเงินแค่ไหนผมมีเงินแค่500บาท ผมจะ เปลี่ยนให้มันเป็นเงินหมื่นนี่ฮะวิธีการเปลี่ยนให้มันเป็นเงินหมื่น เพียงแค่ใช้สูตร SA ตัวนี้แค่นั้นฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตานี้กันฮะ ได้ไม้นี้ปุ๊บเนี่ยผมพอเลยผมบรรลุเป้าหมายละ ดวงเขากี่แต้มฮะไม่มีแต้มแล้วดวงของเราฮะ ป๊อก9เลยฮะ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่า 10,000 บาทเส้นทางสู่ 10,000 บาทไม่ยากเลย ผมเอาทุนมา500ดูตอนนี้ฮะ 14,828 ใครๆก็ทำได้ฮะด้วยนี่ฮะสูตร SA ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้ผมแจกให้ฟรีฮะเอาไปทดลองใช้กันฟรีๆเลย